ขอบใจขึ้นแน่เนาะ
อืม
ก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่
โดย โดยขอบ
ใจดีเพิ่นเด้อ
คุณแล้วกับพวกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่ซอยเรือน้องแล้ว
โดย
โดย
ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้แหละน้องก็บ่จักได้ว่านะ
โดย
สั่นแห้งเนาะมันนี่ดีใจแห้งเนาะ
ถือว่าดีใจเนาะ
โดย
ถือว่ารู้สึกใกล้ว่าขึ้นน่ะดีใจจนเจ็บจนชั้นเนาะจนบ่เคยแบบว่าบ่คิดบ่ฝันว่าผู้ใหญ่จะมาซอยหั้นนะเนาะ
โดย โดย
แม่นนะ
โดย
อืม
เนาะกระทั่งเพิ่นก็ตื่นเต้น
โอ้ ยสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนามื้อนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านสาวรองเนาะมื้อนี้เนาะก็มามีทางผู้ใหญ่ใจดีเข้าทางสาวบัวคำเพื่อนเนาะก็ได้มามอบเงินให้ขึ้น เป็นจำนวนเงินก็ประมาณห้าแสนนี่แหละเนาะเพราะว่ามาซอยเดือขึ้นบรรเทาทุกข์ไปเนาะจากผู้ใหญ่ทางสาวบัวเพื่อนแหละพ่อแม่พี่น้องเลยสาววาสนาก็มีส่วนร่วมมาเป็นสะพานบุญน้ำขึ้นเนาะจะได้มาถ่ายทำอัปเดตให้เบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะว่าสาวรองอยู่จังใดกินจังใดให้เนาะปะกะบ่ว่าหลายก่อนอื่นกะขอกำลังใจกันเนาะกดได้กดแชร์กดติดตามให้สาววาสนาก่อนแล้วก็จังเข้าไปสอบถามอารมณ์หรือว่าเข้าไปใส่เรือกันเลยเนาะโดยปะสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้ อบ่ได้มา
หลายมื้อว่าซั่นซะเนาะก็ได้มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็เลยมาหาเพิ่น
หลายมือเติบ อืม
โดย
เข้ามาบ่ได้ไปใช้บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปใส่เมื่อวานนี่ไปหาแบกเอาพื้นเมื่อวานไปหามเอาพื้นเมื่อวาน
โอ้
อ่าจะหาบขึ้นได้ได้แท้
หาบเดียว
โอ้เจ้าก็หาบไวเนาะ
โอ้
หาแบบได้นะ
สร้างว่าแท้นี่ เบิ่งเนี่ย
หาบมา
เบิ่งนะ
เล่ม
อ๋อบ่หลังโก้หลังโก้งมาบ่มาไกลาย
เช้าเมื่อยมากเลยเนาะเผื่อสิฮอดบ้าน
อ้า เจ้าก็ใส่ก็หาบเท่าน้อยๆพอ
ลูกก็ไปบ่
เนาะ
ไป
อืม
หาบ
ดึงลากมาน้ำกันได้บ่ลูกอ่ะ
หาบหาบเดียว
โดย
อืม
เออ
พอดึกว่าเพิ่นหาบ
เฮ็ดได้จ้ะเนาะบ่มี
โดย
บ่มีรถแก่
เจ้าก็คอยไปหามาเทื่อละนิดละหน่อยเทื่อนั่นก็ว่านี่ดูบาทเดียว
บ่นะบ่อยากไปหลายเทื่อเนาะ
ไกลเติบบ่
ก็ไกลเพื่อจะอยู่ทงนา
เออ
อื
อืม
ม
เริ่มหามา
หาหน้ำไม้มาพร้อม
ได้บ่หน่อไม้นะ
อืม
ก็ได้พอแกง
อืมให้แกงชูลูกชูเต้ากินเนาะ
ไปเมื่อวาน
หาหน่อไม้มากะเมื่อยแล้ว
โดย
อืม
ยังลากพื้นมาอีกแล้วนี่
อยู่มันจำเป็นเนาะ
<laughs>
อืม
ก็แบบนี้แหละเนาะชีวิต
อืม
เฮาต้องสู้
โดย
โดย
อืม
ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ
โดย
ก็ไม่ได้อยู่ดอกฮะก็อยู่บ้านมานี่แหละมื้อมื้อชื่นมื้อชื่นนั่นก็ไปหาคุดแมงกะนูน
อืม เอาได้บ่
อ่าได้บ่แม่ขนนมีบ่
ก็มีพอได้
บ่เฮาสิถามเจ้าได้หลายบ่ปกติแต่เก่านะ
ก็คันขายก็ได้วางหาหกสิบนี่แหละเมื่อ
โอ้
เพราะว่าอยากอยากมาได้สิ
วานมื้อชื่นนั้น
อืม
มาซื้อพอดีนะเนาะก็มีโอกาสได้มาพ่อขึ้นตาพุทธนะ
อ่ะ อยู่นี่อันกระเจ้าขายเท่าไรนะแบบในบ้าน
ก็สิบพันชาพันนี่แหละ
อืมเฮาสิเอาเท่าไรก็ได้
ไล่ไล่
จักโต
ไล่เป็นตัวบ่
บ่
เฮ็ด
เออได้แต่ห้าสิขาย
โดย
อื
อืมใช้ถุงใช้ถุงแล้วก็
ม
กล้าว่าเหมาะ
โดย
ไปเลาะขาย
สมเนาะ
โดย
ถุงสิบพันสามพัน
โดย
อืม
อืม
ผู้ใดอยากลายจะซื้อชะเช้าสามสิบเนาะ
อืม
โดย
อืมอืม
อืมเราก็ใช้ช่วงเราก็สิบ่ว่าระยะห่างเนาะเพราะว่าในฮะ
มื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
ข่าวดีก็มีผู้ใหญ่ใจดี
ก็
อยู่
ต่างประเทศ
สหรัฐอเมริกาพู้นแหละ
โดย
ได้ฝากเงินมา
เออ
ให้
แม่น
ทาง
สาวบัวเป็นสะพานบุญให้กับเจ้าเนาะ
โดย
แม่น
อ่าเพิ่นเห็นทั้งเจ้านี่บ่มี เงินหรือว่าซื้อข้าว ของอยู่ของกินนั่นแหละเนาะ
คือว่าบ่เฮ็ดเปรตนัว
ปลาเด็กแป้งนัว
แม่นอีกอย่างก็ ซื้อเกิบให้ลูกนี่
แม่นอยู่
แม่น
เจ้าก็ซื้อให้เพิ่นซะลูกนะเกือบนะแสนหนึ่งก็ได้เอาซื้อเอาแบบถึกเอาเกือบขีบเนาะ
โดย
แม่น
อืม
ก็ได้หลายฟูอยู่ดอกพ่ออยู่แสนหนึ่งก็
เกิบขีบนี่ชีทนทนทานเนาะ
แม่นไหว
ใช้ได้อ่า
อย่างหนึงเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดไปป่าก็สมกับแบบเกือบขีบเนาะ
เป็นเดือน แม่น
แม่นแม่นแม่น
หา
อืม
ให้ขึ้น
แซน
โดยขอบใจหลาย
ยกขึ้นมาเงอะ ขอบใจขึ้นแน่เนาะ
อืม
ก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่
ๆโดย โดยขอบ
ใจดีเพิ่นเด้อ
คุณแล้วกับพวกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่ช่วยเหลือน้องแล้ว
โดย
โดย
ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้แหละน้องก็บ่จักได้ว่านะ
สั่นแห้งเนาะมันนี่ดีใจแห้งเนาะ
โดย ถือว่าดีใจเนาะ
โดย
ถือว่ารู้สึกใกล้ว่าขึ้นน่ะดีใจจนเจ็บจนชั้นเนาะเพิ่นบ่เคยแบบว่าบ่คิดบ่ฝันว่าผู้ใหญ่สิมาซอยหั้นนะเนาะ
โดย โดย
แม่นแม่นแม่น
โดย
อืม
อ่าเนาะกระทั่งเพิ่นก็ตื่นเต้นว่าซั่นๆเนาะกระทั่งเฮาใช้เพิ่นอ่า
โดย
ขอขอบคุญขอบคุณ <laughs> แม่นให้ตั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นใหม่เนาะ
อวยพรให้ใหม่เนาะ โดย
อือฮึ อ่ะมาเลยเอ้ย
ขอบคุณด้วยเนาะ
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้ เพื่อน อยู่ดีมีแห้งแล้วก็เพื่อนให้เฮ็ดเฮ็ดหยังก็ให้เพื่อนรุ่งหึ่งเฮืองหั่นนะอันนี้ก็
โดย
โดย
ว่าบ่เป็นปานใดเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ก็เฮ็ดหยังก็ให้เป็นโฮมโพโฮมใช้ให้ลูกให้หลานหั่นแหละอยู่ทางพี่ก็ดีเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ก็
สาธุเนาะ
บ่จักในเว้า
โดยอ่าทางเฮาก็ทางซ้ำทางทางเฮาทางเฮาก็สิได้
<laughs> คนตื่นเต้นหลายเนาะก็ยากค่ะ อวยพรแทนกันซะเนาะ
อวยพรแทนเพิ่นเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะจากต่างประเทศเนาะที่เพิ่นได้
โดย
แม่น
อ่าส่องเห็นหรือว่าทางครอบครัวของเอ้ยรองเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็บ่มีเนาะ
ให้เพิ่น
โดย
แม่นก็ให้ทางพ่อเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเนาะ
อืม
โดย
โดย
เฮ็ดหยังทำหยังหรือว่าเฮ็ดเวียกงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
โดยสุข
อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อเนาะสาธุเนาะโดย
สุขภาพเข้มแข็งเนาะโดย
อืม
ได้หยังแน่กินข้าวมื้อนี้
มื้อนี้ชุบหน่อไม้ไว้ให้ลูกื
อ ม
อยู่ในกระปุกหั่นบ่
โดย
คนก็กินแต่ซุปหน่อไม้ไม้ยำใดกันเนาะ
อืม
โดย
อืม
ดีเท่ามีหน่อไม้ไว้ซุป
โดย
คำบ่มีหน่อไม้จักสิกินหยัง
แม่ขนุนกับคนได้มาบัดขายหมดบ่
ก็บ่ได้ขายค่ะ
ก็กินกันเนาะ
โดยขายก็
ก็กินกับเบิดไป
อืม
ละสิบละเช้านี่แหละ
อืมอืมอืม
เออ
ก็
อืม
พอได้ซื้อไปแดกแบงนัวเนาะ
จงไว้ให้ลูก โดย
แต่ช่วงเราเคยขายเช้าก็ได้แบงนัวถุงหนึงก็ไม่ให้ลูกกินแบบนี้เด้เพราะว่าจังไรก็บ่มีกินอยู่แล้วเนาะ
ชื่ออย่างหนึ่งกับวิทย์อย่างหนึ่งคือ
โดย
ถ้าขายเพิ่นก็ได้ซื้อกับข้าวให้ลูกคือเก่าหั่น
ว่าได้ แม่น
ก็เลยให้ลูกกินซะเนาะ
โดย
อืม
อืมมาทางมื้อนี้กะพวกน้องๆเพิ่นกะไปเด่นแน่มื้อนี้เพิ่น
โดย
แข็งแห้งบ่บ่ได้เป็นสำบายไข้แน่บ่
ก็ ไข่อีกสองมื้อนี่
อ่ะมีแต่ไข้
เป็นไข่อีกเลย
โดยเอาออกไป นั่นได้หาพื้นน้ำก็เลยเพิ่นก็เป็นไข่
อืมแพงบ่ชื่อยาอยู่
อืม
ก็แพงอยู่
ปวดอะไร
ก็ได้แต่ช่องขวดคันยาน้ำนะได้แต่ช่องขวดห้าสิบพัน
เออแสดงว่าก็ธรรมดายาซาร่าซาร่าฮุกูดแบบนี้บ่
โดย
อันทางบ้านพุ่นจะแพงกว่าเนาะลงมาแง้วเนาะ
อืม
แม่น
แสดงว่าธรรมดาอยู่นี่ถือ
โดย
อยู่พุ่นน่ะหาสิพัน
พอดี
ก็
ห้าสิบพัน
ได้
ระวังกับบ่ให้เพิ่นกินหวาน
ได้ขวดเดียว
เมนอยู่
ปอดเพิ่น
เนาะ
กับของเย็นเนาะ
ขึ้น โดยปอดเพิ่นขึ้น
ของหวานของเย็นห้ามเลยคำเป็นปอดนะ
โดย
อืม
ปอดเพิ่นขึ้นยามกลางคืนมาก็นอนบ่เป็นหลับบ่เป็นฝันและยานแต่ปอดเพิ่นขึ้นเพิ่นไข้ว่าซี่
หยุดก่อนเนาะ
อืม
นอนกลางค่ำคืนก็มีพัดลมบ่
บ่บ่มี
เออบ่ได้ใช้พัดลมกับปอดขึ้นเนาะ
โอ้ฮอดแล้วก็ปอดขึ้นได้
เพิ่นเป็นโรค
บ่
แม่น
เราแบบว่า
เย็นกับบ่ได้ร้อนกับบ่ได้ได้
แม่นเอา
โรค
อืม
พอดี
ของคือนี่นะ
กินเย็นหลายก็บ่ได้
อืม
ปอดเพิ่นสิขึ้น
แม่นแม่น
นะ
คนเด็กคนน้อยเนาะ
เนาะ
มีแต่เอาไปกลางคืน
อืมอืม
เพิ่นเป็นบ่ได้ก็มีแต่เอาไปกลางคืน
เอาไปใช้กลางคืนนะ
เอาไปอบ
เอออบอบอยู่ใช้อบ
อบอยู่ชุกชลา
ก็ใครอยู่เสียเนาะเสียค่าไปแต่เถื่อนเสียแพงบ่
อืม
ก็ เติมน้ำมันรถให้เพิ่นนั่นแหละ
โดย
แล้วก็คันว่าเสียนั่นก็บ่แพงปานใดเจ็ด
อืม
โดย
แปดสิบ
อ
อืมื
ม
อืมในบ้านเราเองเนาะ
โดย
อืมอืม
แบบใดอันข้าวเบิดกินนะบ่ตอนนี้
ก็ยังอยู่
ยังพอได้กินอยู่เนาะ
โดย
เจ้าก็ซื้ออย่างอื่นไปเนาะ
โดย
ซื้ออันเกลือปลาแดกเป็นนัวหั่นแหละไว้สิ่งสำคัญเนาะ
โดย โดย
โดย
อืม
ซื้อปลากระป๋องบ่ไว้ให้ลูก
โดยอันนี้ก็เพิ่นก็จมว่าอยากกินปลากระป๋องอยู่นี่คนนี้
ไข่บ่
ซื้อมาคั่วให้เพิ่นเนาะ
อืม
โดย
ซื้อปลากระป๋องมาให้ขึ้นแล้วก็ซื้อคือว่าแต่เกิบเวลาไปทงไปท่าเนาะ
แม่น
โดย
อันตรายน้ำเนิมเนาะสาว
แม่น
อืมเหยียบหนองเหยียบน้ำ
ฮ้อน
เด็กน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นไปเพิ่นก็บ่ได้ใส่บ่
ไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ใส่เกิบ
อืมแต่เจ้านี่ใส่เนาะ
โอ้
ใส่อยู่
เจ้าย่านนี่เจ้าย่านเหยียบน้ำบัดลูกบ่ย่านเลย
มัน
อืม
เหยียบไปโลด
โดย
<laughs>
เพราะว่าอันเพิ่นบ่มีก็จำเป็นบ่ได้ใช้เนาะเหยียบไป
โดย
อืมเพราะว่าเด็กน้อยก็บ่ค่อยมักใช้อยู่แล้วเนาะ
อันผู้เก่านะบ่เป็นนะไข่อีกนะ
เลย
ผู้นี้แหละนี่
เออผู้เก่าอีกมัน
โดย
อืม
นี่เพิ่นไข่แล้วเพิ่นบ่ได้สอเนาะ
บ่ได้สอขึ้นไข้แน่นะ
โดยสอง
อืม
นายยืนเบิ่งซื่อๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นปกติเพิ่น
โดย
ปกติลูกชายหลานนี่รอได้นี่ใหญ่มานี่รู้สึกว่าหน้าตาดีกว่าหมู่เพื่อนเลย
แม่น
ขาวอยู่บ่
อืม
ขาว
แต่เก่านี่เพิ่นแอบเนาะ
อืม
เอะมันนี่บ่เอะปานใดมัน
อืม
อืม
เพิ่นก็อยากกินอิ่มแน่
อืม
อืม
เพิ่นกินข้าวแน่แล้วมันนี้
ขึ้นกินข้าวอิ่มแน่แล้วเนาะ
โดย
มื้อนั้นยังบ่ได้อิ่มบ่ให้มัน
อืม งอแงแหน่บ่ติเด็กน้อยเป็น
ให้งอแงก็บ่มีผู้ชอบเพิ่นก็บ่ปานใด
อืมอืม
อืม
อ้ายเพิ่นก็ไปแล้วอ้ายบ่ชอบไปหาลิ้น
ไปแซน โอ้
มามื้อนี้เฮาก็โชคดีที่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนเนาะปกติเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่
โดย
แม่น
แม่น
หาก็อยู่มานี่แหละ
นั่นแหละ
อืมจักโมงมาปกติฉันบ่อยู่
ก็คันไปหากินก็เบิดมื้อเท่าค่ำ
อืม
ห้า
อืม
ดีทอมาแหละมาเจอมื้อนี้
หกโมงฮอดเฮือน
โดย
แม่น
ฉันแม่นเชียเที่ยวเฮาเนาะ
โชคดีของเฮาไปเนาะ
แม่น อืม
<laughs>
<laughs> กับโชคดีของเพิ่นนำ
คือว่าสิ แม่นแม่น
บุญถึงกันก็ได้ได้เจอกัน
แม่น
โดย
เพิ่นก็เก็บเยี่ยมสะอาดเนาะบัดนี้เนาะแถวนี้เนาะ
คำ อีกจักหน่อยนี่ไปตักน้ำได้บ่
ไปตักมาแล้วมัน
โอ้
น้ำกินว่าน้ำใช้น้ำหยัง
น้ำใช้ ไปตักมาแล้ว
ถักเรียบร้อย
น้ำกินกับน้ำใช้น่ะอันเดียวกันเนาะ
โดย
อันค่อยอยากสิขออนุญาตถามเนาะ จุเฮาขี่มาเมื่อกี้นี่ขี่รถอันผักสะแงง มันยังสักผักพวกหยังเกาะนะคะมันคล้ายๆคือผักสะแงงนะเหมือนเหมือนกับผักสะแงงบ่
บ่แม่น
กูยังนะ
โกกหยัง
พวกอีหยังนะ
มันกินได้บ่
มัน
บ่แม่นผักกะแยงผูบ่
มันอยู่ในใส
อยู่ในทาง
อยู่ในน้ำค่ำ
สายน้ำน้ำคำหั่นเด้ทางลงไปนะ
ทางมาค่ะทางไปบ้านหัวกำวันน้อย
ทางมานะ
บอนอันอันนั้นนะบ่
โดย
แม่นแม่น
บอนครัวนะ
อยู่กับไหนาแม่น
แมน
ก็บ่เคยไปจากเถื่อคัน
แม่น
อ้าว
สิว่าพักขะแยงก็
มันก็คล้ายคือผักสะแงงหั่นแหละแต่ข่อยลงไปข่อยดิดเด็ดมาดมบ่ว่าบ่แม่น
บ่แม่นเนาะจักพักอย่างมันบ่แม่น
เออบ่แม่นพักพักนั่นบ่พักเฉดียนจะหยังนั่น
เออจะแม่นจ้ะค่ะ
กินบ่ได้
อืม
โอ้
พอกระเจ้าจะบ่เอาเนาะ
เนาะคือข่อยก็เลยว่าสามคนข่อยดวงดีว่าฉันมามื้อนี้พักสะแงงว่ากำลังอ่าเตรียมเอ่อกำลังเตรียมโตวว่าจะเอาธงยางใส่ข่อยผู้เห็นก่อนก็ลงไล่
เอาเมื่อสิแกงหน่อไม้บ่
เอ้ยบ่
ลงมือ
บ่ได้ออกทางน้ำค้ำคันออกทางน้ำค้ำนะมันสิมีอยู่ทางทาง
อื ม
อืมอืมอืม
เพิ่นรู้จักทางบ่เอาเนาะ
อืม
โดย
ไปหาหน่อไม้น่ะหน่อไม้สดน่ะมาแกงชูลูกกินนั่นอยากกินก็ไม่สดแบบนี้บ่
โดย
อืม
อืมมาหมอกแล้วเนาะ
บ่ได้มองเมื่อวานนี้แกง
อืม
แกง
โดย
เพิ่นก็กินเผ็ดได้อยู่บ่อันน้อง
ได้คู่คน
ได้กูคนเนาะ
โดย
บ่มีปัญหากินกับคนใหญ่ได้เนาะ
อืม
โดย
อืมอืม
เพิ่นเอิ้นว่าแม่อยากกินข้าว
แบบบ่ต้องแบ่งนะ
หิวข้าวเลยนะค่ะ
เฮ็ดกินพร้อมกันเลย
ทางน้องมันก็อยากกินข้าวกินน้
ตกเลยลูกตกเลย
อืม
กินพร้อมกัน ก็บ่ยาก
มื้อละจักหาบไปตักน้ำ
ก็เมื่อเช้านี้ได้ช่องหับช่องถังอันนั้นเมื่อเช้า
เออ
ก็เอามาช่องถังอันนั้นก็เต็มทั้งเทิง
อืม
ก็บ่อื่นเช้าก็สิไปหาบเอาอีก ไปยามแมลงมันแดด
อืม
มื้อละเล็กละน้อยเนาะ
โดยมือละช่องหาบ
เออ
ำอืม
อืม
เพราะว่าไกลเด้เนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
อืม
เป็นอะไรลูก
มือ มือละช่องหาบสามหาบคันมันบ่แดด
สมมติว่า คำเห็นแม่มีเงินมีหยังสินี่ขอบ่
ก็บ่ฮู้
เพิ่นบ่ขอเนาะบ่ให้จ้ะเนาะ
โดยเมื่อกี้นี่ก็น้ำปั่นก็มากะ แม่แม่ว่าว่าบ่มีเงินได้ลูกก็บ่กิน
อืมโอเค
เพิ่นรู้จักเลยเนาะ
อืม
ธรรมดาเนาะ
โดย
แม่น
เด็กน้อยคนบอกว่าบ่มีบ่ได้จักบ่
รู้จักว่า
โอ้ยโฉเจ้าแล้วบ่มีก็ให้มีแบบนี้
ได้พูด
แม่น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 
เออ
นี่ก็ถือว่าน้องเพิ่นก็โอเคอยู่เนาะ
โดย
แม่นแบบว่าบ่บ่ได้แบบว่าผู้ว่าแม่เฮาบ่มีนี่ก็บ่บ่ได้ว่าสิบังคับเนาะ
อืม
แม่นอยู่
โอ้เป็นตาแพงเด้
ก็สบายใจ
ถ้าเฮาบ่ให้กินก็แล้ว
แต่พี่อีโตนลูกว่าเท่านั้นเนาะคำว่า
อืม
โดย
บ่อันบ่บ่มีก็
นอกจากเฮาสิอีโตนแบบว่าเห็นหมู่กินนะเฮาซื้อให้กินแบบนี้มีพันหนึ่งสองพันก็เอาให้เพิ่นกิน
อืม ผู้ใหญ่หันก็บ่ได้แอบเนาะผู้ใหญ่ยืน
อืม
บ่
พุ่น
ไปเรียนทางอื่นไปเลยเนาะ
บ่เอะ โดยเข้าไปเบิดแล้ว
<laughs>
อันนั้น
ใครดอกเพิ่นรู้จักเนาะ
แต่งออกไปเอาอันผักบง
อ่
เอามาโก
ผู้
า
แต่ง
ใหญ่ผู้สิบปีน่ะ
เออกระบงใส่นะ
โอ้แต่งออกไปผักบุ้งเดี๋ยวนี้
โดย
อยู่ใส่กระบง
มาครัวเนาะ
อยู่ทงหน้าอยู่น้อง
อ่ะมีมีบ่นาเจ้า
เออ
น้องน้องไม่ใหญ่เกาะอ่าไม่ใหญ่
เองบ่
เออ
นอน
เอามาพัดได้ว่าจังไง
อืม
สิเอามาต้มแล้วกินกับเจียวพริก
เออตามเจลเข้าไปลวกกระ
เออ
โดย
บงกินแล้วแดงคาบหนึ่ง
ลูกชายนี่ก็จำได้บ่แจ่วกะทิ
ได้
แสดงมามีผักแก้ม
อ่ะ แม่นอ่ะสมมุติว่าเฮาไปเอามานี่นมบ่บ่เพิ่นไปเอาน่ะมันบ่ได้มีแบบว่าน้ำบ่
น้ำลึกบ่
น้ำเลิกน้ำหยังบ่
บ่
อย่ามาตกน้ำตก
น้ำ
เลย
น้ำบ่มี
หยังเนาะเออใครอยู่ซะ
น้ำบก
อืมบ่เคยอยู่
โอ้
จ้าเอคนดอคนดอ
จังละ
สบายดีเพิ่นนะแม่ลูก
มาไหมลูกสบายดีไหมลูก
สบายดีลูก
ไม่จะเอาเมื่อบันโคกลำได้นี่
สบายดี
<laughs>
เมื่อบันโคกลูก
จ้ะ
ไผไผตัดผมให้เพิ่นถ้าว่าผมเพิ่นยาว
ก็ตัดแต่หึงแล้ว
ตัดเองเลยบ่
โดยตัดเอง
อืม
คันสิไปให้เพื่อนตัดให้ก็บ่มีเงิน
อืม
อืมเท่าไรนะจ้างเพิ่น
จ้างตัดก็หัวหนึ่งสิบพัน
อืม
สิบพันบางหัวก็สิบสี่สิบห้า
แพงโพดเนาะ
โดย
อืม อ่ะทางเฮาก็สิบ่เว้าระยะห่างเนาะอีกอย่างก็มันเหม็นขี้หมูแห้ง
แม่น
เนาะว่าขออนุญาตนำเนาะแม่นมันก็มันบ่อำนวยเฮาหันนะมัน
บรรยากาศบ่ค่อยดีเนาะ ก็เลยสิขอตัวกลับบ้านลำลาก่อนจะค่ำได้ทั้งช่วงนี้เนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ให้ขึ้นได้เฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายชูลูกเต้ากินซะก่อนเนาะ
แม่น แม่นแม่นเพราะว่า
โดย
เฮาก็สิได้ขอตัวลำลาเมื่อบัดนี้เนาะอีกอย่างคำแบบปั๊บปั๊บปั๊บ
โดย ไปสบายด
อ่ะสบายดี
สบายดีลู
โ
ี
กละ
ดย
โดยสบายดีละ
สบาย
สบายดีลูก
สบายดี
ดี
อ่าได้เงินพันหนึ่ง
หลังจากได้มอบเงินมอบอันนั่นให้สาวรองแล้วเนาะก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีจาก อเมริกาผู้ไหนเนาะ อยู่อเมริกาผู้ไหนพ่อพี่น้องเอ่ยกับผู้ใหญ่จากต่างประเทศเนาะมาเป็นสะพานบุญให้กับสาวบัวได้เนาะทางผู้ใหญ่สาวบัวผู้ใดก็เลย ไล่มามอบให้ขึ้นบรรเทาทุกข์ไปเนาะ กับมีสิ่งอะไรขึ้นขาดเคินประเด็กเป็นนัวในครอบครัวหรือว่าเกิดเกิดของลูกว่าอยากได้เกิดอยากได้หยังมาสั่นเนาะให้ขึ้นซื้อให้เนาะ ก็ซอยกันไปบรรเทาทุกข์ไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้าท่านใดสนใจอยากซอยเดือทางสาวรองขึ้นเขามาหรือว่า จังใดก็ซอยเดือได้เพิ่มเติมเนาะผู้นิดผู้น้อยแล้วแต่ใจบุญใจศรัทธาเนาะ โดยเนาะสาวาสนากสิบว่าหลายสิขอตัวล่ำลากลับบ้านสะกอนก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่เบิ่งคลิปสาวาสนาแต่ต้นจนจบถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใบบองนี้หน่อยเนาะโดยปะกลับบ้านสะก่อนเนาะมันนี่เนาะสิได้ลาไปสำนี้แหละสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ